พระพุทธศาสนาควรเป็นที่ที่สะอาด ไม่แปดเปื้อนมลทินทางโลก แต่ในสถานที่ที่สะอาดบริสุทธิ์นี้ กลับเกิดข่าวอื้อฉาวที่ครึกโครมไปทั่วฮ่องกง เปิดโปงแม่ชีในปี 2015 ในฐานะเจ้าอาวาสหญิงของวัด ไม่เพียงแต่แต่งงานกับภิกษุเท่านั้น แต่ยังแอบแสวงหาผลประโยชน์ ขับรถหรู อาศัยอยู่ในคฤหาสน์ ใช้ชีวิตสุขสบาย ฐานะที่แท้จริงของเธอคืออะไรกันแน่ แล้วก้าวมาถึงขั้นขับรถหรู อยู่คฤหาสน์ได้อย่างไรกันนะ ขอต้อนรับทุกคนสู่รายการบันทึกพิศวงค่ะ ตัวเอกของเรื่องในวันนี้มีชื่อว่าซือจื้อติ้ง เธอเกิดเมื่อปี 1967 ในชนบทมณฑลจีหลินประเทศจีน ตอนเกิดมา เธอชื่อสือไอ้เหวิน ชนบทในเวลานั้นถูกปิดกั้นข้อมูล มีชีวิตที่ล้าหลัง ผู้คนส่วนใหญ่ทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียร ไอ้เหวินฉลาดมาตั้งแต่เด็กๆ เธอชอบแอบไปดูทีวีที่บ้านของคนในหมู่บ้านเดียวกัน ทีวีเป็นสะพานที่ทำให้พวกเขาเข้าใจโลกภายนอก ไอ้เหวินเห็นฮ่องกงทางทีวี มีตึกสูงระฟ้า เจริญก้าวหน้าอย่างที่สุด ผู้คนแต่งตัวสะสวยดูสดใส ในใจของเธอรู้สึกอิจฉาเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงได้ปฏิญาณในใจว่าเมื่อโตขึ้นจะไปใช้ชีวิตในฮ่องกง จนกระทั่งอายุ 23 ปี ไอ้เหวินก็ยังไม่เคยแม้แต่จะออกไปจากเมืองชนบทที่ตัวเองอาศัยอยู่ เห็นลูกของเด็กสาวในหมู่บ้านเดียวกัน ต่างโตกันหมดแล้ว พ่อแม่ของไอ้เหวินรู้สึกร้อนใจเป็นอย่างยิ่ง จึงเร่งให้เธอรีบหาผู้ชายดีๆแต่งงานและมีลูก ไอ้เหวินกระวนกระวายใจมากขึ้นเรื่อยๆ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้าน จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงสนทนาของคนขับรถบรรทุกสองคน ฟังจากสำเนียงพูด เธอก็รู้ว่าคนขับรถทั้งสองคนมาจากฮ่องกง จึงได้เดินไปคุยด้วยความดีใจ คนขับรถบรรทุกคนหนึ่ง ชื่อเฉินเหวยหลง เขามีครอบครัวอยู่ที่ฮ่องกงแล้ว แต่เมื่อได้เห็นไอ้เหวินที่หน้าตาสะสวย ก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ หลงรักเธออย่างหัวปักหัวปำ ไอ้เหวินได้ยื่นเงื่อนไขกับเขา หากต้องการอยู่ด้วยกัน ก็ต้องหย่ากับภรรยาก่อน แล้วพาเธอไปแต่งงานที่ฮ่องกง คนหนึ่งเป็นภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก คนหนึ่งเป็นสาวสวยน่าหลงไหล อาหลงนั้นแสนใจดำ เมื่อกลับถึงฮ่องกงก็หย่ากับภรรยา หลังจากนั้นก็กลับมาที่เมืองจีหลินอีกครั้ง และแต่งงานกับไอ้เหวิน หลังแต่งงาน ไอ้เหวินเก็บข้าวของด้วยความดีใจ ตามเขาออกจากจีหลิน มาถึงฮ่องกงที่เจริญรุ่งเรือง ที่เธอใฝ่ฝันมาแสนนาน ในปีที่ 7 ที่มาถึงฮ่องกง ไอ้เหวินก็ได้รับบัตรประจำตัวประชาชนของฮ่องกง เธอรีบหย่าขาดจากอาหลงทันที และได้เปลี่ยนชื่อที่มีเอกลักษณ์ให้กับตัวเอง ชื่อว่าหลงเอินไหล บนท้องถนนในฮ่องกงในปี 2000 หลงเอินไหลถือบัตรประชาชนใบใหม่ของตัวเอง หลงเอินไหลผู้มีความฝันว่าจะเป็นมหาเศรษฐี เพ้อฝันว่าจะต้องเป็นคนรวย หรือดาราใหญ่ของที่นี่ ก้าวสู่สังคมชนชั้นสูง ใช้ชีวิตสุขสบายอย่างไม่มีใครเทียบได้ และต่อมาก็กลายเป็นคนรวยจริงๆ เพียงแต่กระบวนการนั้นไม่ซื่อสัตย์เลยแม้แต่น้อย ตอนแรก หลงเอินไหลต้องการเข้าสู่วงการบันเทิง แต่ไม่นานความคิดนี้ก็ถูกลบออกไป ถึงแม้เธอจะหน้าตาพอใช้ได้ แต่เมื่อเทียบกับดาราสาวสวยที่มีพร้อมทั้งหน้าตาและคุณสมบัติ ในแวดวงภาพยนตร์และโทรทัศน์แล้ว มันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ประกอบกับหลงเอินไหลไม่มีความสามารถ และคนคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง จึงไม่มีทางที่จะเป็นดาราได้เลย หลงเอินไหลจึงต้องทำงานเป็นแคชเชียร์หรืองานบริกร พร้อมกับทอดถอนใจด้วยความกลัดกลุ้มว่าชีวิตมันไม่ง่าย บางทีอาจเป็นเพราะโชคชะตา วันหนึ่ง เพื่อนคนหนึ่งเห็นหลงเอินไหล มักจะมีท่าทีกลุ้มอกกลุ้มใจเสมอ จึงได้ชวนเธอไปขอพรที่วัดติ้งหุยด้วยกัน ไม่แน่อาจจะดวงดีขึ้นมาบ้าง หลงเอินไหลตามเพื่อนมาที่วัดติ้งหุย เธอไม่มีกระจิตกระใจจะจุดธูปไหว้พระ จึงได้หาที่นั่ง เมื่อมองดูผู้แสวงบุญที่เดินไปมา ทันใดนั้นเองก็เกิดแรงดลใจขึ้น สมองของหลงเอินไหล จู่ๆก็ฉับไวขึ้นมาทันที เริ่มพินิจพิเคราะห์วัดแห่งนี้อย่างละเอียด วัดติ้งหุยเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของฮ่องกง มีควันธูปขโมง ทุกปีจะมีผู้ศรัทธาจำนวนนับไม่ถ้วน มาจุดธูปขอพร ในที่สุดหลงเอินไหลก็กลายเป็นแขกประจำของวัดติ้งหุย และสนิทสนมกับพระภิกษุและแม่ชีในวัดอย่างรวดเร็ว หลงเอินไหลน้ำตาซึม พูดกับอาจารย์ชูฮุยว่า ตัวเองได้มองโลกแสนวุ่นวายนี้ทะลุปรุโปร่งแล้ว เธอชอบความสะอาดบริสุทธิ์และสงบในวัด ขอให้อาจารย์รับเธอไว้ อาจารย์ชูฮุยและหลงเอินไหลสนิทสนมกันอยู่แล้ว เมื่อเห็นว่าเธอพูดได้จริงใจมาก จึงได้เชื่อเธอ ในไม่ช้าก็จัดพิธีบวชให้เธอ และยังได้ตั้งฉายาอย่างทรงเกียรติให้ว่าซือจือติง แรกๆซือจือติงปฏิบัติตัวดีมาก ไม่เพียงแย่งทำงานสกปรก งานหนักในวัดเท่านั้น แต่ยังสนิทสนมกลมเกลียวกับศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งชายและหญิงเป็นอย่างดี จนได้รับคำชมเชยบ่อยครั้ง หลังจากที่อาจารย์ชูหุยมรณภาพ ซือจือติงก็กลายเป็นเจ้าอาวาสวัดและผู้ดูแลวัด ในเวลานี้ซือจือติงที่ได้กุมอำนาจในวัดติ้งหุย ในที่สุดก็แสดงความทะเยอทะยานของเธอออกมา เธอใช้อำนาจและหน้าที่ของเธอ ขับไล่อาจารย์อาวุโสทั้งหมดในวัดออกไป แล้วเปลี่ยนคนใหม่ที่เชื่อใจ ต่อมาไม่นานซือจือติงก็ยื่นกรงเล็บมารไปยังเงินทำบุญก้อนโต วัดติงฮุยมีชื่อเสียงมาก เงินทำบุญแต่ละปีอย่างน้อยก็หลายแสนดอลลาร์ฮ่องกง อย่างมากก็ถึง1 ล้านเหรียญฮ่องกง ไม่นานซือจือติงก็มีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย แต่เธอยังคงไม่พอใจ ทุกครั้งที่อยู่ต่อหน้าคนภายนอก เธอมักจะพูดด้วยท่าทางเศร้าสร้อยว่า สถานที่ต่างๆในวัดชำรุดทรุดโทรมหมดแล้ว กำลังรอการบูรณะ จะประคองวัดให้อยู่รอดต่อไปเป็นเรื่องลำบากมาก การปรับปรุงวัดยิ่งไม่ต้องพูดถึง นักธุรกิจจำนวนมากที่นับถือศาสนาพุทธ ได้ยินเธอพูดเช่นนี้ จึงรีบควักเงินบริจาคให้กับทางวัดทันที เงินเหล่านี้เข้ากระเป๋าของซื่อจื้อติ้งทั้งหมด เคยมีนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ สนใจทำเลของวัดติ้งฮุย ต้องการซื้อวัด แต่ซื่อจื้อติ้งไม่เห็นด้วย ซื่อจื้อติ้งให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ยอมจ่ายเงินสูงถึง100 ล้าน แต่ฉันไม่เห็นด้วย พุทธสถานวัดคุณค่าด้วยเงินไม่ได้ คำพูดนี้ไม่เพียงทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเธอเป็นคนดีมีคุณธรรมเท่านั้น แต่ยังทำให้คนจำนวนมากรู้สึกซาบซึ้งไปตามๆกัน เมื่อพวกเขาได้ยินว่าวัดติ้งฮุยไม่มีเงินบูรณะ จึงรีบควักกระเป๋าของตัวเอง บริจาคเงินจำนวนนับไม่ถ้วน เพื่อหลอกลวงผู้อื่นซือจือติงยอมควักเงินจำนวนหนึ่งใช้ในการบูรณะวัด แล้วยังถือโอกาสตกแต่งสถานที่ที่ตัวเองอยู่อาศัย เงินที่เหลือทั้งหมดถูกซือจือติงยึดเป็นของตัวเอง เธอยังใช้เงินจำนวนมหาศาล ซื้อคฤหาสน์ในเบเวอรี่ฮิลส์ซึ่งเป็นย่านที่อยู่อาศัยสุดหรูของฮ่องกง ในนามของลูกศิษย์ที่ชื่อซือเมียวฮุย หลังจากนั้นซือจือติงก็ได้ใช้ชีวิตในฝันของเธอ กลางวันก็นอนพักอยู่ในวัด กลางคืนส่งรถหรูมารับตัวเอง กลับคฤหาสน์เสพสุขตามใจปรารถนา ในปี 2006 ซือจือติงได้ค้นพบวิธีในการสร้างรายได้ในรูปแบบใหม่อีกครั้ง นั่นก็คือการแต่งงานปลอม เป็นการใช้ความสัมพันธ์ในการแต่งงาน ช่วยให้ชาวจีนแผ่นดินใหญ่ ได้รับบัตรประจำตัวผู้พำนักถาวรในฮ่องกง แล้วจึงทำการหย่าสำหรับซือจือติงแล้ว แทบจะไม่ต้องเสียอะไรเลย แต่กลับได้รับเงินจำนวนมาก เธอย่อมรู้สึกยินดีเป็นธรรมดา เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดพลาด เธอยังใช้ข้ออ้าง ว่าเป็นการช่วยหาคนที่มีความรู้ความสามารถให้กับทางวัด โดยหวังจะปกปิดความชั่วร้ายของตัวเอง ไม่นาน เธอก็ได้รู้จักกับนักธุรกิจชาวจีนแผ่นดินใหญ่คนหนึ่ง เขาชื่อเหลียวเจี้ยนเฉียง หลังจากที่ทั้งสองได้สมรู้ร่วมคิดกัน ไม่นานก็ได้จัดงานแต่งงาน 7 ปีต่อมา หลิวเจี้ยนเฉียงได้รับบัตรประจำตัวผู้พำนักถาวรในฮ่องกง แล้วพวกเขาก็จดทะเบียนหย่ากันโดยเร็ว หลังจากการหย่าแล้วซือจือติงก็ไม่ได้รักษาสถานะโสดไว้ ไม่นานเธอก็ได้แต่งงานกับชาวจีนแผ่นดินใหญ่อีกคนที่ชื่อหรูจื้อ หรูจื้อเป็นภิกษุ อาจเป็นเพราะซือจือติ้งมีใจให้เขา ครั้งนี้เธอไม่ได้แต่งงานปลอม แต่หลังแต่งงานได้ให้หรูจื้ออยู่ที่วัดติ้งหุยเพื่อช่วยตัวเองดูแลงานในวัด แม้ว่าทั้งสองจะเป็นพุทธสาวก แต่กลับใช้ชีวิตเฉกเช่นสามีภรรยาปกติทั่วไป ลืมปาราชิกสี่ของพระพุทธศาสนาไปนานแล้ว ซือจือติ้งฉลาดมาก เธอแสดงบทบาททั้งสองสถานะของตัวเองได้สมบทบาท สลับบทบาทระหว่างพระและมารได้ตามแต่ใจชอบ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่เมื่อก่อกรรมไว้ก็ไม่สามารถนอนหลับโดยปราศจากความกังวลได้ ในที่สุดความจริงจะต้องถูกเปิดโปง เวลานี้ซือจือติ้งมีทั้งชื่อเสียงและเงินทอง นอกจากทรัพย์สินเงินทองแล้ว เธอยังได้พบกับผู้มีอำนาจและผู้มีชื่อเสียงมากมาย หนึ่งในนั้นมีบุคคลหนึ่งที่จำเป็นต้องกล่าวถึง เธอก็คือเวิงจิ้งจิง อาจิงจบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยฮ่องกง เป็นนักศึกษาปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยรัฐศาสตร์และกฎหมายจีน แล้วยังเปิดสำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่ง อาจิงเป็นคนชอบอ่านหนังสือ และยังศรัทธาในพระพุทธศาสนา เธอมักจะไปไหว้พระขอพรตามวัดใหญ่ๆอยู่เสมอ วัดติ้งหุยเป็นวัดที่เธอไปบ่อยที่สุด หลังจากที่ได้รู้จักกับอาจิง ซือจือติงแสดงความน่าเวทนาต่อหน้าอาจิงเสมอ เล่าถึงความยากลำบากในการดูแลรักษาวัด อาจิงจึงได้บริจาคเงินทันที แล้วยังหาทางช่วยซือจือติงอย่างเต็มที่ โดยการเปิดเว็บไซต์ทำให้เธอได้รับเงินบริจาคมากยิ่งขึ้น วันหนึ่ง อาจิงพาซือจือติงไปกินข้าวกับคนในวงการบันเทิง ซือจือติงอยากรู้จักดาราให้มากยิ่งขึ้น โดยมีอาจิงเป็นสื่อ เธอจึงได้มอบของขวัญมากมายเพื่อเอาใจอาจิง ในงานเลี้ยงนี้อาจิงได้ค้นพบพฤติกรรมของซือจือติงว่าไม่เหมือนพุทธสาวกแม้แต่น้อย ซุปชามละหลายพันดอลลาร์ซือจือติงยกขึ้นมาเขี่ยหมูออก แล้วก็ดื่มหน้าตาเฉย ที่แปลกยิ่งไปกว่านั้นก็คือซือจือติงเรียกคนในงานเลี้ยงว่าเถ้าแก่ นี่มันใช่เจ้าอาวาสวัดที่ไหนกัน มันคือนักธุรกิจแท้ๆ ได้เห็นดังนี้ ภายนอกอาจิงแซงทำเป็นใจเย็น แต่ลับหลังได้แอบตรวจสอบบัญชีของซือจือติง ไม่ได้ตรวจสอบแล้วก็ไป แต่เมื่อตรวจสอบแล้วทำให้อาจิงประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง ค่าใช้จ่ายทุกอย่างในวัดแทบจะไม่ตรงกันเลย แค่เฉพาะในปีนั้น เงินบริจาคกว่า 6 ล้านในบัญชี ประมาณ 27 ล้านบาท อันตรธานหายไป เหลือเพียง 700,000 กว่า ประมาณ3 ล้าน2แสนบาท อาจิงสืบข่าวจากหลายๆทาง แม้กระทั่งการใช้นักสืบเอกชน ในที่สุดก็ได้ทำการเปิดโปงความผิดในการซ่อนเร้นของซือจือติง ในวัดติ้งหุยจะเห็นได้ว่าผนังถูกปลวกกัดแทะ จนกระดำกระด่างมานานแล้ว ผนังบางช่วงก็ขึ้นราจนดำ กระเบื้องปูพื้นแตกชำรุดเสียหาย จะเห็นได้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาซือจือติงไม่ได้ดูแลรักษาวัดติ้งหุยเลย และภายในวัด ห้องที่ซือจือติงอาศัยอยู่นั้นก็หรูหราเป็นอย่างมาก มีอ่างอาบน้ำส่วนตัวขนาดใหญ่ ลำพังแค่ตู้เสื้อผ้าสุดหรูก็มีอยู่ถึง 9 หลัง ข้างในมีเสื้อผ้า กระเป๋าเดินทางแบรนด์ดังต่างๆ แล้วยังมีเครื่องสำอางแบรนด์ดังนับไม่ถ้วน ชีวิตส่วนตัวของซือจือติงก็ฟุ่มเฟือยมาก เธอได้พาลูกศิษย์และสามีไปรับประทานอาหารในโรงแรม 5 ดาว เดินช้อปปิ้ง ยามค่ำคืนก็ดื่มด่ำกับความสุข แล้วยังสวมถุงน่องดำและรองเท้าหนังราคาแพง อยู่ภายใต้จีวรอีกด้วย หลังจากได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ อาจิงตัดสินใจเปิดโปงต่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องทันที วันที่ 14 ตุลาคม ปี 2015 ซือจือติงกับแก๊งแม่ชีและภิกษุที่เกี่ยวข้องกับเธอ ถูกจับตัวพร้อมกัน ถูกตำรวจจับกุมตัวดำเนินคดี ในไม่ช้าซือจือติงก็ถูกยื่นฟ้องว่าเป็นผู้ต้องสงสัย ให้การเท็จในคดียักยอกทรัพย์สินจำนวนมาก ยุยง และช่วยเหลือให้ผู้อื่นพำนักโดยผิดกฎหมายเป็นต้น หลังจากที่เธอวางเงินประกันแล้ว สิ่งที่รอเธออยู่ก็คือบทลงโทษที่รุนแรงตามกฎหมาย การหาเงินในพุทธสถานที่บริสุทธิ์อย่างกำเริบเสิบสาน ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยอยู่กับสุราเมรัย ซือจือติงใจกล้ามากเกินไป ขณะที่เธอมองข้ามพระธรรม ก็ควรจะคิดว่าคนที่ก่อกรรมทำชั่วนั้น ย่อมหนีไม่พ้นการลงโทษทางกฎหมาย แม้ว่าเธอจะปิดบังเก่งแค่ไหน ในที่สุดจะต้องมีสักวันหนึ่งที่ความผิดถูกเปิดโปง เมื่อถึงเวลานั้น เธอจะต้องยอมรับกับผลที่ตัวเองควรได้รับ ไม่รู้ว่าทุกวันคืนที่เธออยู่ในคุก จะนึกถึงพระพุทธรูปที่อยู่เหนือศีรษะ จนทำให้เกิดความสำนึกผิดบ้างหรือไม่ เรื่องราวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆที่รับฟังกัน คิดอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้าง เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ